อ่า อันนี้ยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ พี โอ ดับเบิลยู นะครับ ใน Bitkub Exchange นะครับ ผมก็ได้รันบอทเห็นไหมครับ อันนี้ผมให้ดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยรันบอทไป เป็นรันบอทกิจนะครับ พอมันขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขาย ขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขาย ขายแค่กำไรออกมานะครับ ขึ้นไปก็ได้กำไรออกมานะครับ แล้วเห็นไหมครับ เวลามันขึ้นนะครับ อย่างตัวเนี้ยครับ ขึ้นไปจนเนี่ย จนถึงเนี่ยปุ๊บ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ขาย ไล่ขายลงมา แล้วก็ไล่ซื้อ ไล่ซื้อลงมานะครับ อ่า เนี่ย อย่างตัวเนี้ยดีดขึ้นมานะครับ อย่างตัวเนี้ยเมื่อกี้เห็นไหมครับ ลงมานะครับ เนี่ยมันก็ซื้อให้ผมนะครับ เนี่ยมันเพิ่งซื้อเองนะครับ เนี่ยซื้อไปสองร้อย อันนี้ซื้อไปสองรอบแล้ว เนี่ย เวลามันขายขายหนึ่ง สอง สาม สามรอบนะครับ เนี่ย ซื้อขายซื้อขายสลับอยู่อย่างนี้ครับ เรื่อยๆนะครับ อ่า ถ้าลงมา ลงมา เนี่ย ตอนเมื่อกี้มันซื้อให้ เนี่ยครับ เมสเสจ อ่า มันซื้อให้สองร้อยนะครับ เวลามันลงมามันก็ซื้อให้นะครับ แล้วไอ้เหรียญนี้มันชอบ ชอบดีดอย่างเงี้ยครับ เวลามันขึ้นไปเราจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสนะครับ ขึ้นไปก็ขายอย่างน้อยก็ขายกำไรออกมาแล้ว พอลงมาก็เอากำไรมาซื้อใหม่ ลงมาก็เอากำไรมาซื้อ ขึ้นไปก็ขายออก ขายออก อ่า ได้ ได้เรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ย มันลงมาก็ไม่ต้องไปสนใจ <laughs> ว่ามันจะขึ้นจะลง อันนี้สำหรับคนเงิน เอา เอาเงินไม่ ไม่ เอาเงินเย็นมาเล่นนะครับ เอาเงินที่เราสามารถความเสี่ยงได้นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ อ่า ไม่ได้แนะนำลงทุน ผมก็ใช้บอท รันบอทโดยผ่านโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้เช่า วี พี เอส นะครับ โทรศัพท์ก็สัญญาณ Wi-Fi ก็ไม่มี เอ้ย สัญญาณ ไอ้ซิมเสียนะครับ แล้วก็มีแค่เล่น Wi-Fi ได้อย่างเดียว ผมก็เอามาใช้เปิดบอทนะครับ เป็น Android รุ่นเก่าๆครับ เปิดทั้งวันทั้งคืนครับ เวลานอนมันก็ซื้อขายให้เรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันกำลังหล่นลงมานะครับ มันก็ซื้อที่ให้ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ อยู่ตรงนี้มัน อันนี้มันลงมาอีกแล้วนะครับ แสดงว่ามีการทุบลงนะครับ ถ้าทุบลงอีกมันก็ช้อนให้อีก สองร้อย นะครับ ผมกำหนดให้มันซื้อแค่ สองร้อย ทุนของผมเหรียญนี้ก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน เกือบ หกพัน นะครับ อ่า จริงๆประมาณ หกพัน นะครับ แต่มันอยู่ในนั้นก็ ก็ซื้อขายซื้อขายให้ มันก็อาจจะได้กำไรทีละน้อยอย่างเงี้ยครับ แต่ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยมันก็ขายออกทีละ สองร้อย สองร้อย แล้วก็เวลามันลงมามันก็ซื้อไล่ลงมา เป็นระบบบอทกริดนะครับ อ่า แล้วก็เลือกเหรียญที่มันชอบเด้งบ่อยๆครับ เนี่ย เด้งจุดลง แล้วก็จุดลงนะครับ อ่า แต่การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ อย่างจุดลงไปเนี้ยก็กำไรแล้ว พอมันหล่นลงมาปุ๊บ อ่า พอมันหล่นลงมาปุ๊บ แล้วก็มันก็ขึ้นไปใหม่ ขายออกให้ใหม่ ขายออกใหม่ ขายออก ขายออก ทีละ สองร้อย สองร้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก ทีละ สองร้อย อ่า ลงมาปุ๊บ ซื้อให้ ขึ้นไปก็ขายอีก อ่า ไล่ไล่ไปอย่างเงี้ย โอเคครับผม ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ อ่า อย่าลืมเนี่ย เวลาหาเหรียญนะครับ หาเหรียญที่มันขึ้นอย่างเงี้ย <laughs> บ่อยๆนะครับ เนี่ย ขึ้นแหลมๆขึ้นไปเนี่ย เนี่ย เราจะไม่เสียโอกาสเลยนะครับ อ่า นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ